บัดนี้วันที่24เดือน5พุธศักราช2568เป็นคาที่24วันที่24ที่ข้าพเจ้าในพุทธคาปิยคณะเสด็จถวายเสียจสสัญยาอภิสูตรพร,ระปฏิละมตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจาริยาบูชาแในครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่ออัคระพระเจ้านัในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทที่หนึ่งบทกับพรระัตกนาไตอรหังสัมมาสัมพุโทโตผคงวารุณทางภัวันทางอภิวัฒน์มิ สวาคาโตพะคะวตาธโมธรรมังนามาซามีสุปัิปันโนพะคะวโตซาวะก้ังโคสร้างคังนนามามีบทที่สองบทบูชาพระภัยฤิยานลหะหังสมาสพพุโธสุจิลาปุริณิพุโตผู้ในหิธะละมาโนธานีปาละมีหิจัดิสติยาวะชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังคัง,างสารน,นางคัโตปูเชมีละตานาตยางธรรมังจรามีโสธินา บทที่สาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลเสุอทรัลราขันธโอมีวตาสัตธรรมบางมุนีราชจษฎสุนันโตสักขโมฆาทางสักเคกามีจัลุเตเคดีสิขละตัณย์จันตานิเควิมาเนทีเปยทัตเถจคกามีตะล้วะนาคะหาเนเคหาวัตถุนิเคเตผมมาจันตุเทวาชนะทลราวีสเมยังขคันธรรมนาคาปิดทันตาสัตติเกยังมุนีวารัจันางสาทวโเมสุนันโตทำมาสวัณกาโลอายมพันตาธทำมสวัณกาโลอายมพันตาธทำมสวัณกาโลอายมพันตา บทที่4บทสวดกลุ่มพระพาคณะมรการนโมตัสสะภาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภาวะโตอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดแต่สัณนาขัมมนาปาตถาพุทธังสรณนานัจฉามีธรรมมาสรณนานัจฉามีสร้างคังสรณนานัจฉามีดุติยปีพุทธังสรณนานัจฉามีดุติยปีธรรมังสรณนานัจฉามีดุติยปีสร้างคังสรณนานัจฉามีตติยปีพุทธังสรณนานัจฉามีตติยปีธรรมังสรณนานัจฉามีตติยปีสร้างคังสรณนานัจฉามี บทที่หกบทสวดสัตตกิริยาคาถานาทีเมสารนักระยังปุตโธมสารนังวัลังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสติเมโหตุสัพพทานาทีเมสารนักระยังธรรมโมเมสารนังวัลังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสติเมโหตุสัพพทานาทีเมสารนักระยังสังโฆเมสารนังวัลังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทส่วนติรัตนะปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตะสารีละจิตตังธรรมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสาฆังนะเมรัตนะภูตะสูสีลทติทีเอตังนะเมติตะละตะนางรัตนะตยะวังสัมาสะโมสะลิตะวัตถุวิเสละเสสะสุภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยข้าวสะปาวัตตัง อัสุมิตยมหิติตเทวะยะถาติทันเถเอกังวินาติตะเลสะามะาสัมภเวนะโลเกกะชาธิกอินเวนะปาตุปูตังคำปีระยานวิสายางอาติทุตัสัะถังถังวินโยหีปันทิตะชาเนหิวิชัญยะลูปังโลกัมหีเกหิติกันทันตุปัพภะนียังเกสินสุทุวิธิตังกุณกายตายะ นาเมิยเวยวาชะนะตายาสุวิสุตัมปีสัมบปัสสะตังม,มานาสีสุทธาัสปัสสะทะทานางังปุญญสิกานะมัสสาวุตามะปุณละภูมังทุขาปัมมุตจันนะมุขะสะละนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยยางนิพานะสัจฉิกิริยาายุปานิสยัตถังสัมมากิเลสะมโล และโสธณนะสิทธิยาจาการทูตีอัฏฐาคุสาเนปูปะเสวนียังปาเนหิตาปิสารนางข้ามะนิยะเมวะตัดสมาหิตังสิละนางสารนางข้าตามภาลตินทิวังคะณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสาสะาตังสุปันสันติตาตฐา,าลุปาลิจาริยา,าสถารตาจา คุณเยนะัตถาสุก,กะเตนะสุขีพะเวนะพาเวโมเตเชนาะตัดศาจากสัทธาปิสุวัติโอตูเยโจเจทะธรรมวินะยมิปะมาณะบูโตโลกุตลาพิสัมาโยนิยะโตสุโพธนังตัดโสปนิสัยยะจายายญาปิโพโตวัดถุตาเยปาลิกิโตสุปะสสาทกาโล ทที่แปด นามัจการสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหะพาราปักัตโทซามังวาพุโทสักสุขะโตว,วีโมโตมาลัสสะปาสาวีมิโมกยาญโตปะเสสีเขมาแค่นายังวีเนยัง,ยงพูดทางวานรตังสิงนาซา,ามามีโลกาสนาทจาวินายากันจาตันเกนกาซาเนกายาสิจีโมโตสัพันตะลาจาจาวินาสเมนโตธโม,มทโชโยวิยะตัสสะสาธูปะเสถีโลกัสสาวิสุธีมาทังที่ยา นิโตธรรมะทาธาลัสธาลีสาตาวะโหสันติกาโลสุจินโนทรนังวะลันตังศีลาสานามามีโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยาสิทธิโอนตูสัพพันตรายาจาวินาสเมนตตสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปุปปกีเลสเชตาสันโตสยงสันตินิโยชักโจา สวาขาตะรรม,มังวิตังกาโลตีสร้างคางวารันตังาศีลาซานามามีพุทธ,ธานุพุทธ,ธาสามมาสีราิิพิงกานเตชะสาเตชายาสิทธิโขนตูสัพพันตลายาจาวินาสเสมนตูวเ,เดี๋ยร บทที่9บทสวดนโมกาตักคาคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหสิโนนโมอุตตมัตธรรมมัสสะสวาขาตเสเิวเดนิธานโมมหาสังคัสาปิวิสุทธิสีระถิโนนโมโอมาตาลัทธัสสะลัตตนาตยะสะสาธุกังนโมโอมา มะกะติตัสสะตัสสะวัฏุตยสะสปีนะโมกาลปะภาเวนาวิขาชันตุอุปาทวานะโมกาลานุภาเวนาสุวัติโหตุสัพพานะโมกาลัสสติเชนาวิธีมหิโมมินเดชาวา